จะเป็นไปได้ยังไงคะที่เงินแค่10,000 ดอลลาร์จะกลายเป็น 51 ล้านดอลลาร์ได้
ฟังดูเหมือนพล็อตหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นตัวอย่างจริง ๆ จากนักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลเป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเขากับ CNBC เลยค่ะ
ครับ เป็นบทสัมภาษณ์หลังการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของ Berkshire Hathaway
ซึ่งเขาได้แชร์ปรัชญาการลงทุนที่จะว่าไปมันก็เรียบง่ายมาก แต่ผลลัพธ์ของมันนี่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่อะไรที่เขาพูดนะฮะ แต่คือทำไม
ทำไมเขาถึงเลือกพูดเรื่องนี้ตอนนี้
ถูกต้องครับ คือทำไมในการประชุมที่คนทั้งโลกรอฟังมุมมองเรื่องเงินเฟ้อ เรื่องสงคราม หรือแม้แต่เรื่อง AI บัฟเฟตต์ถึงเลือกที่จะย้อนกลับไปพูดถึงบทเรียนที่มัน basic ที่สุด
ก็คือเรื่องซื้อแล้วถือกองทุนดัชนี
ใช่เลยครับ เราจะมาแกะรอยกันว่าแนวคิดเบื้องหลังตัวเลข 51 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีความหมายยังไงกับนักลงทุนในยุคที่แบบข่าวสารมันวิ่งเร็วกว่าความคิดเราอีก
น่าสนใจมากค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงบทเรียนนั้น เรามาปูภาพบรรยากาศการประชุมผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway กันสักหน่อยดีกว่าไหมคะ
ดีเลยครับ
เพราะในบทสัมภาษณ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก ว่านี่ไม่ใช่การประชุมที่น่าเบื่อเบื่อเคร่งเคร่งเครียด
ไม่ใช่เลย
แต่บัฟเฟตต์เองเปรียบเปรยว่ามันเหมือนกับเทศกาลมาร์ดิกราของโลกทุนนิยมเลย
โอ้โห ใช้คำนั้นเลยนะครับ
ค่ะ มีคนเป็นหมื่นๆ คนจากทั่วโลก บินไปโอมาฮาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย มันมีพลังงานบางอย่างที่พิเศษมาก
ถูกต้องครับ บรรยากาศมันสำคัญมาก เพราะมันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคำพูดของเขา แล้วก็ชาลีมองเกอร์ คู่หูของเขาด้วย
ๆ อืม
สิ่งที่ทำให้งานนี้มันพิเศษคือความเหมือนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน คือบัฟเฟตต์กับมองเกอร์จะนั่งอยู่บนเวทีหลายชั่วโมงเลยนะฮะ
แล้วก็ตอบคำถามสด
ใช่ตอบสดๆ แบบไม่มีสคริปต์เลย ความคงเส้นคงวาแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างความไว้วางใจ
ๆ ในบทสัมภาษณ์ยังพูดถึงภาษาที่จัดจ้านของชาลีมังเกอร์ด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้คือสีสันเลยครับ
ใช่ค่ะ
คือแกจะมีคำคมเฉียบๆ หรือบางทีก็ด่าแบบตรงไปตรงมาเลย ซึ่งมันทำให้การประชุมมันจริงใจ
ไม่ใช่การนำเสนอของฝ่าย PR
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการพูดคุยกับเจ้าของบริษัทจริง ๆ และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมพอพวกเขาเลือกจะสอนบทเรียนอะไรสักอย่างเนี่ย คนจะตั้งใจฟังเป็นพิเศษ
นั่นสิคะ ซึ่งมันก็นำมาสู่ความน่าสนใจของปีนี้เลย ปกติเขาจะเริ่มด้วยการตอบคำถามจากผู้ถือหุ้นทันที
ครับ
แต่ปีนี้บัฟเฟตต์ทำในสิ่งที่ต่างออกไป ขอเวลาช่วงแรกเพื่อพูดถึงบทเรียนการลงทุนเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเลย
อืม การที่เขาเลือกจะพูดเรื่องนี้ก่อนเลยเนี่ย มันต้องมีนัยสำคัญซ่อนอยู่แน่ๆ
ใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะเขากำลังกังวลอยู่อย่างหนึ่ง
กังวลเรื่องอะไรคะ
คือเขากังวลว่าคำถามส่วนใหญ่ที่ถูกส่งเข้ามามักจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ
อ๋อ อย่างเช่น
คุณคิดยังไงกับนโยบายของธนาคารกลางในไตรมาสหน้า หรือหุ้นตัวไหนจะได้ประโยชน์จากความขัดแย้งตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้
เหมือนกับว่าทุกคนโฟกัสเรื่องระยะสั้นเกินไป
ใช่เลยครับ เขาคงรู้สึกว่าทุกคนมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน จนอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดไปว่า การลงทุนคือการตามข่าวรายวัน หรือพยายามเดาอนาคตระยะสั้น
อ๋อ เหมือนกับว่าตัวคำถามเองนั่นแหละ ที่กำลังส่งสัญญาณผิดๆให้นักลงทุน
ถูกเพ่งนะครับ การกระทำของเขาคือความพยายามที่จะดึงโฟกัสของทุกคนกลับมา
ดึงกลับมาที่ไหนคะ
เขาพยายามจะเปลี่ยนความคิดของคนจากการพยายามหาวันที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ หรือที่เรียกว่า timing the market
ซึ่งมันยากมาก
ยากมากครับแทบไม่มีใครทำได้สำเร็จต่อเนื่องเลย เขาเลยพยายามจะดึงกลับมาสู่การให้เวลากับตลาดในการทำงานของมัน หรือ time in the market
ก็คือการซื้อแล้วถือให้นานพอ
ใช่ครับ เพื่อให้พลังของการเติบโตมันทำงานได้เต็มที่ เขาเลยตัดสินใจเบรกทุกคน แล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องข่าววันนี้ ผมขอเล่าเรื่องที่สำคัญกว่าให้ฟัง
แล้วเรื่องที่เขาเล่านี่แหละค่ะที่น่าทึ่งมาก เขาไม่ได้พูดลอยๆ แต่ยกตัวอย่างจริงจากการซื้อหุ้นครั้งแรกในชีวิตของเขา
ครับ
กำลังพยายามนึกภาพตามนะคะ วันที่ 11 มีนาคม ปี 1942
ตอนนั้นบัฟเฟตต์อายุแค่ 11 ขวบเอง
ใช่ค่ะ แล้วโลกตอนนั้นคือกำลังลุกเป็นไฟเลย สงครามโลกครั้งที่สองกำลังดุเดือดสหรัฐกำลังพ่ายแพ้ในแปซิฟิก
พาดหัวข่าวทุกวันมีแต่เรื่องน่ากลัว
แล้วทำไมการเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้น ถึงเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลได้ล่ะคะ ในเมื่อทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะพังทลายลงมา
นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย
อืม
เขาจงใจเลือกช่วงเวลาที่เลวร้ายและน่ากลัวที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เพื่อทำให้ประเด็นของเขามันทรงพลังที่สุด
ไม่ใช่การย้อนอดีตเฉย
ไม่ใช่เลยครับ เขากำลังส่งสารที่สำคัญมากๆ เขาไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนับจากวันนั้นเป็นต้นมานะฮะ มีประธานาธิบดี 14 คนจากทั้งสองพรรค
ๆ มีสงครามเวียดนาม สงครามเย็น
วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาที่เกือบจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ มีเหตุการณ์ 911 มีวิกฤตการเงินอีกไม่รู้กี่ครั้ง
แปลว่าบทเรียนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับปี 1942 อย่างเดียวเลย แต่เกี่ยวกับว่าในทุกๆ ปีมันจะมีเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลเสมอที่จะไม่ลงทุน
ถูกต้องครับ
เพราะโลกมันดูวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ สารที่เขาต้องการจะสื่อคือ มันเป็นแบบนี้เสมอ โลกไม่เคยมีช่วงเวลาที่สงบสุข ปลอดโปร่ง และก็ไร้ความกังวลอย่างแท้จริง
ถ้าเรารอให้ทุกอย่างดูดีก่อน
ก็จะไม่ได้ลงทุนเลย เพราะความไม่แน่นอนคือสภาวะปกติของโลก การเลือกปี 1942 คือการตอกย้ำว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุด การเดิมพันระยะยาวกับความก้าวหน้าของมนุษย์ ก็ยังเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
แล้วการตัดสินใจที่ถูกต้องในวันนั้นคืออะไรคะ
บัฟเฟตต์บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คนคนหนึ่งสามารถทำได้ในปี 1942 ไม่ใช่การไปพยายามเลือกหุ้นผู้ชนะ
แต่เป็นการซื้อ
กองทุนดัชนีของอเมริกาครับ แล้วก็แค่ปล่อยมันไว้เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย
จากนั้นเขาก็ถามผู้ฟังในห้องประชุมว่า ถ้ามีคนเอาเงิน 10,000 ดอลลาร์ไปทำแบบนั้นในวันนั้น วันนี้เงินก้อนนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่
แล้วคำตอบก็คือ
51 ล้านดอลลาร์
ตัวเลขนี้มันช็อกคนในห้องประชุมเลยนะครับ จาก 10,000 กลายเป็น 51 ล้าน สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ คือกลไกเบื้องหลังว่าทำไมมันถึงได้ผลขนาดนี้
มันไม่ใช่เรื่องของความอัจฉริยะในการเลือกหุ้นเลย
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันต้องมีคำอธิบายสิคะ เพราะคนส่วนใหญ่ได้ยินคำว่ากองทุนดัชนีแล้ว อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่
อธิบายง่าย ๆ นะครับ กองทุนดัชนีก็เหมือนตะกร้าใบใหญ่ ๆ ที่ใส่หุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนั้น
อ๋อ ตามสัดส่วนของมัน
ๆ ใช่ครับ อย่างในกรณีนี้คือดัชนี S&P 500 คือเราไม่ได้กำลังเลือกว่า Apple จะดีกว่า Microsoft หรือ Coke จะดีกว่า Pepsi
แต่เราซื้อทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ เรากำลังซื้อหุ้นของทุกบริษัทนั้นในคราวเดียวกัน มันคือการเป็นเจ้าของเศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของทั้งตลาด
แล้วตัวเลข 51 ล้านดอลลาร์มันมาจากไหนอะคะ มันโตขึ้นมาได้ยังไงคะ
มันมาจากพลังสองอย่างที่ทำงานร่วมกันครับ อย่างแรกเลยคือการเติบโตของธุรกิจอเมริกาโดยรวม หรือที่บัฟเฟตต์เรียกว่า the American Tailwind หรือลมส่งท้ายของอเมริกา
อืม
และอย่างที่สองซึ่งสำคัญมากๆมากๆ และคนมักจะมองข้าม คือการนำเงินปันผลกลับไปลงทุนต่อ
ตรงนี้คือหัวใจเลย
ใช่ครับ นี่คือหัวใจของพลังดอกเบี้ยทบต้นเลย เงินปันผลที่บริษัทจ่ายให้เราเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกใช้ซื้อหุ้นในตะกร้าเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
พอหุ้นเพิ่มขึ้น
หุ้นที่เพิ่มขึ้นก็สร้างปันผลเพิ่มในปีถัดไป แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นก้อนหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขา
ตอนแรกอาจจะดูเล็ก
ใช่ครับ แต่พอเวลาผ่านไป 50 60 80 ปี พลังของมันมหาศาลอย่างที่เห็นเลย
พอจะเข้าใจแล้วค่ะ แต่มันก็ยังฟังดูง่ายเกินไปจริง ๆ นะคะ แค่ซื้อของสิ่งเดียวแล้วต้องไม่สนใจข่าวไปเลย 80 ปี
อืม
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิคะ มีจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดไป
มีแน่นอนครับ และจุดนั้นไม่ได้อยู่ในสูตรคณิตศาสตร์ แต่อยู่ในสมองของเราเอง
หมายความว่ายังไงคะ
กลยุทธ์เนี่ยเรียบง่าย แต่การปฏิบัติตามมันยากอย่างไม่น่าเชื่อ ความท้าทายที่แท้จริงคือเรื่องของจิตวิทยาครับ
อ๋อ
ความยากมันอยู่ที่สมองของเราถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อภัยคุกคาม พาดหัวข่าวสีแดงๆ ตัวเลขในพอร์ตที่ติดลบ มันคือสัญญาณเตือนภัย
สมองก็จะสั่งให้เราทำอะไรสักอย่าง
ใช่เลยครับ สมองจะตะโกนบอกให้เราทำอะไรสักอย่างสิ ขายเร็วเข้าหนีเร็ว
การอยู่เฉยๆ ก็เลยขัดกับสัญชาตญาณ
ที่สุดเลยครับ มันขัดกับสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของเราเลย
เหมือนกับว่าความนิ่งเฉยในสถานการณ์ที่น่ากลัว คือการกระทำที่ฝืนธรรมชาติมนุษย์ที่สุด
ว่ากันตรงๆก็คือใช่ครับ มันคือการต่อสู้กับอคติทางความคิด หรือ cognitive bias ที่ฝังอยู่ในตัวเราทุกคน
อย่างเช่น
เช่น loss aversion ครับ ที่งานวิจัยบอกว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุน 1 ดอลลาร์ มันรุนแรงกว่าความสุขที่ได้จากกำไร 1 ดอลลาร์ถึง 2 เท่า
โอ้โห
หรือ recency bias ที่ทำให้เราให้น้ำหนักกับข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานมากกว่าแนวโน้มระยะยาว 80 ปี
อืม จริงด้วยค่ะ
บัฟเฟตต์กำลังบอกว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุดของนักลงทุนไม่ใช่ตลาดหรือเศรษฐกิจ แต่คือตัวนักลงทุนเองที่ตื่นตระหนกในเวลาที่ผิด
แล้วมีเทคนิคหรือวิธีคิดที่เป็นรูปธรรมไหมคะ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะสัญชาตญาณที่ว่านี้ได้นอกจากการบอกตัวเองให้ใจเย็น
ซึ่งมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ
มีครับ บัฟเฟตต์เองก็เคยพูดไว้ เขาเปรียบเทียบมันเหมือนการซื้อฟาร์ม
ซื้อฟาร์มเหรอคะ
ครับ คุณซื้อที่ดินผืนหนึ่ง คุณไม่ได้ตื่นมาเช็คราคาที่ดินทุกเช้า คุณไม่ได้ขายมันทิ้งเพราะปีนี้ผลผลิตไม่ดีเท่าปีก่อน คุณมองมันในฐานะสินทรัพย์ที่สร้างผลผลิตในระยะยาว
ตลาดหุ้นก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าเรามองว่าการซื้อกองทุนดัชนี คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่การซื้อกระดาษที่ราคาขึ้นลง มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปเลย
เราจะโฟกัสที่การเติบโตของธุรกิจในระยะยาว แทนที่จะเป็นราคาที่ผันผวนรายวัน
ถูกต้องครับ ผมเห็นมาเยอะนะฮะ คนที่วางแผนมาอย่างดีเลย แต่พอตลาดตก 20%ในเดือนเดียว แผนทุกอย่างก็โยนทิ้งหน้าต่างไปหมด แรงกดดันมันมหาศาลจริง
ใช่เลยค่ะ และมันน่าสนใจว่าแม้แต่คนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดก็ยังพลาดได้เลย แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของการควบคุมตัวเองจริงๆ
ๆ ครับ
สรุปแล้วแก่นของข้อความที่บัฟเฟตต์ต้องการจะสื่อสารในปีนี้ก็คือการลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว มันเรียบง่ายมาก
เรียบง่ายมาก
แค่เดิมพันกับเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมผ่านกองทุนดัชนี แล้วก็มีวินัยทางอารมณ์มากพอที่จะไม่ทำอะไรโง่ๆในช่วงที่ตลาดตื่นกลัว
นั่นคือทั้งหมดเลยครับ เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ ไม่ต้องคาดการณ์การทำงานของธนาคารกลาง ไม่ต้องอ่านรายงานประจำปีของบริษัทด้วยซ้ำ
สิ่งเดียวที่ต้องเชื่อคือ
อเมริกาจะก้าวไปข้างหน้า ซึ่งคำว่าอเมริกาในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่ประเทศนะฮะ แต่มันคือตัวแทนของระบบที่ส่งเสริมนวัตกรรม การแข่งขันและการเติบโตของทุนนิยม
อ๋อ
มันคือการเดิมพันกับความเฉลียวฉลาด และความขยันหมั่นเพียรของมนุษย์ ที่จะหาทางทำให้สิ่งต่างๆ ดีขึ้นอยู่เสมอ
พอเรามองในภาพใหญ่นี้แล้ว ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ สรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกของเราในวันนี้อีกครั้ง
ครับ
ก็คือพลังของการลงทุนระยะยาวแบบ passive ในกองทุนดัชนี ความสำคัญของการมีวินัยทางอารมณ์ เพื่อที่จะไม่สนใจสัญญาณรบกวนระยะสั้น และการมุ่งเน้นไปที่ความเชื่อมั่นในการเติบโตของเศรษฐกิจในภาพใหญ่
ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็พิสูจน์แล้วว่า สามารถเปลี่ยนเงินหมื่นดอลลาร์ให้กลายเป็น 51 ล้านดอลลาร์ได้จริงๆ
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญสำหรับผู้ฟังที่กำลังครุ่นคิดถึงอนาคตของตัวเองนะครับ
อืม
ตัวอย่างของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย มันอ้างอิงอยู่กับการเติบโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนของเศรษฐกิจอเมริกา ตลอด 80 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆ
ค่ะ
คำถามสำหรับนักลงทุนในปัจจุบันก็คือ อะไรคือการเดิมพันระยะยาวที่เทียบเข้ากันสำหรับ 80 ปีข้างหน้า
จะยังคงเป็นสิ่งเดิมอยู่ไหม
จะยังเป็นลมส่งท้ายของอเมริกาและดัชนี S&P 500 หรือว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป และมีพรมแดนใหม่ๆ หรือระบบใหม่ๆ ที่เราควรจะเชื่อมั่นในระยะยาวแทน
อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ
อาจจะเป็นการเติบโตของตลาดเกิดใหม่ เทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลกอย่าง AI หรือพลังงานสะอาด หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ประเภทอื่นไปเลยก็ได้ นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆนะครับ แต่เป็นสิ่งที่น่าขบคิดอย่างยิ่งสำหรับอนาคตครับ